สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับช่องดอกเหมยอามิจังอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่ที่เราเอาไปเรียนออนไลน์ด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนเพราะว่าเหงานะคะ ไม่มีอะไรทำเราก็เลยเอาสกุชชี่ไปบีบเล่นนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูชิ้นแรกกันเลยค่ะว่าเราเอาอะไรไป ตื้อดึง อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมสกุชชี่นะคะ ทุกคนว่าเราเอาอะไรไปเรียนออนไลน์ด้วยนะคะ ทุกคนก็คือสกุชชี่จะอยู่ข้างๆตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูชิ้นแรกกันเลยว่าเราเอาชิ้นไหนไปเรียนออนไลน์ด้วยนะคะ ชิ้นที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยเป็นโตเกียวนะคะ อันนี้เอาไป เรียนด้วยนะคือแบบมันบีบมันดีนะ บีบมันไม่มันตำหนิโหดขนาดนี้ นี่นะคะเนื้อนุ่ม slow มาก เดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่สอง ชิ้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นขนมปังนะคะ นี่เลยชิ้นนี้ก็ตำหนิโหดเหมือนกัน ดึง นี่นะ อันนี้เอาไปชอบเอาไปบีบเล่นเรียนออนไลน์ด้วยนะคะตำหนิก็เลยประมาณนี้เลย ชิ้นที่สามนะคะ จะเป็นนี่เลยคาบิบาลาซานนะคะ ชิ้นนี้มันฟินเพราะแพ็กเกจนะคะ นี่เลย นุ่ม slow ดีนะ เราก็เลยเอาไปเรียนด้วย ชิ้นที่สามนะคะ ก็จะเป็นซาลาเปานะคะ เอาไว้กิน เฮ้ย ไม่ใช่ เอาไว้เล่นนะคะ จะเป็นสกุชชี่ซาลาเปา อันนี้คือเพิ่งได้มาเลยนะ ประมาณ สองสาม อาทิตย์นะคะ ทุกคน นี่นะตอนนี้ก็ ยังไม่ค่อยมีเยอะนะคะ คือแบบอันนี้มันบีบมันมือมากเลยนะคะ ก็เลยเอาไปเรียนออนไลน์ด้วยนะ แล้วก็จะมีที่เก็บเป็นเข่งแบบนี้ให้นะคะ ดึง ก็บีบมันดีนะคะทุกคน โอเคนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ข้างล่างนี้ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย